สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทบทวนเรื่องของความร้อนของการละลายกันนะคะ ซึ่งก่อนจะไปถึงเรื่องความร้อนของการละลายเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจกับกระบวนการเกิดสารละลายกันก่อนนะคะ ในสารละลายเนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วว่าจะต้องมีองค์ประกอบอย่างน้อยสององค์ประกอบนะคะก็คือ องค์ประกอบที่หนึ่งตัวทำละลายนะคะอ่ะในที่นี้ครูให้เป็นสัญลักษณ์ตัว A แล้วกันนะคะกับองค์ประกอบที่สองก็คือตัวละลายหรือตัวถูกละลายนะคะครูให้สัญลักษณ์เป็น B ละกัน นะคะคราวนี้ในการที่จะเกิดสารละลายได้เนี่ยเรามาดูองค์ประกอบแต่ละตัวเลยนะคะองค์ประกอบแรกตัวทำละลาย แน่นอนตัวทำละลายด้วยกันเองเนี่ยนะคะเขาก็จะมีแรงดึงดูดระหว่างกันเพราะฉะนั้นในขั้นแรกค่ะก่อนที่จะละลายแน่นอนตัวทำละลายเขาจะต้องถูกทำลายแรงดึงดูดแยกออกจากกันก่อนแยกออกจากกันก่อนเพราะฉะนั้น กลไกในการละลายขั้นที่หนึ่งก็คือโมเลกุลของตัวทำละลายนะคะถูกแยกออกจากกันนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องเกิดการทำลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่าง โมเลกุลของตัวทำละลายก็คือ เอ เอ นี่คือขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองก็เช่นเดียวกันตัวถูกละลายเองเขาก็มีแรงระหว่างโมเลกุลต่อกันโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นในขั้นที่สองก็เช่นเดียวกันค่ะก็จะต้องมีการทำลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของตัวถูกละลายเช่นกันนะคะนี่คือขั้นที่สอง หลังจากที่ตัวทำละลายแยกออกจากกันแล้วตัวถูกละลายแยกออกจากกันแล้วนะคะขั้นที่สามก็จะเป็นขั้นของการละลายนะคะซึ่งกระบวนการละลายเนี่ยก็คือการที่โมเลกุลของตัวทำละลายนะคะเข้าล้อมรอบโมเลกุลของตัวถูกละลายเพราะฉะนั้นในขั้นที่สามนะคะเขาจะเป็นการสร้าง แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของ A และ B ก็คือตัวถูกละลายกับตัวทำละลาย คราวนี้ถามว่าเมื่อไหร่ละลายได้เมื่อไหร่ละลายไม่ได้ขึ้นอยู่กับสามแรงนี้แหละค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าแรงในขั้นที่สามแรงระหว่าง A กับ B มากกว่านะคะแรงระหว่าง A กับ A และแรงระหว่าง B กับ B พูดง่ายๆคือตัวถูกละลายและตัวทำละลายเขาชอบอยู่ด้วยกัน นะคะมากกว่านะคะที่จะอยู่กันเอง พวกนี้การละลายจะเกิดขึ้นได้นะคะ คราวนี้เรามาดูตัวถูกละลายสองกลุ่มก็คือตัวถูกละลายที่เป็นสารประกอบไอออนิกพวกเกลือต่างๆกับตัวถูกละลายที่เป็นสารประกอบโควาเลนต์นะคะอ่ะเราดูทีละตัวอันแรกเป็นเรื่องของการละลายของสารประกอบไอออนิกนะคะอ่ะทุกคนเรียนมาแล้วสารประกอบไอออนิกเนี่ยส่วนใหญ่เขาอยู่ในโครงผลึกนะคะเขาอยู่ในโครงผลึกเพราะฉะนั้นแน่นอนนะคะก็คือว่าเวลาที่เกิดการละลายนะคะตัวถูกละลายซึ่งเป็นเกลือไอออนิกเนี่ยนะคะเดิมอยู่ในโครงผลึกเห็นไหมคะอ่ะ ก็จะต้องมีการแยกออกนะคะ จะต้องมีการแยกออก จากนั้นโมเลกุลของตัวทำละลาย ซึ่งในที่นี้ก็คือน้ำนะคะ ก็เข้าไปล้อมรอบไอออนที่ถูกแยกออกมานะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะเราเรียกกระบวนการ solvation นะคะ การที่โมเลกุลของตัวทำละลายเข้าล้อมรอบโมเลกุลของตัวถูกละลาย เราเรียกกระบวนการ solvation นะคะ และกรณีถ้าเกิดตัวทำละลายของเราเป็นน้ำ อันนี้ก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะเข้าไปอีกก็คือเป็นกระบวนการ hydration นะคะ นักศึกษาจะสังเกตว่าสารประกอบไอออนิกเนี่ยส่วนใหญ่เขาละลายน้ำนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะพอเรามันออกมา มันแยกออกมา มันเป็นไอออน และน้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะคะ เขาก็เลยละลายในน้ำนะคะ และสารประกอบไอออนิกส่วนใหญ่ไม่ละลายในตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วนะคะ คราวนี้เรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งตัวถูกละลายเป็นสารประกอบโคเวเลนต์นะคะ ซึ่งแน่นอนเขาไม่ได้แยกออกมาเป็นไอออนเหมือนสารประกอบไอออนิก เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาละลายกันยังไงนะคะ หลักการละลายของสารประกอบโคเวเลนต์ค่ะ ใช้หลักการที่เราเรียกว่า like dissolve like นะคะ like dissolve like แปลตรงตัวเลยคือสิ่งที่เหมือนกันละลายสิ่งในสิ่งที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เราดูที่ความมีขั้วของโมเลกุลนะคะ เราจะพบว่าถ้าโมเลกุลมีขั้วเขาจะละลายในตัวทำละลายที่มีขั้ว โมเลกุลที่ไม่มีขั้วจะละลายในตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วนะคะ คราวนี้การละลายของสารประกอบโคเวเลนต์ค่ะ เขาจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกค่ะ ถ้าตัวถูกละลายไม่มีขั้ว ละลายในตัวทำละลายมีขั้ว เห็นไหมคะ ขั้วไม่เหมือนกัน เขาก็ไม่ละลายนะคะ หรือในทางตรงข้าม ถ้าตัวถูกละลายมีขั้ว แต่ตัวทำละลายไม่มีขั้ว เห็นไหมคะ ละลายไหม ความมีขั้วต่างกัน เขาก็ไม่ละลายนะคะ ตัวอย่างเช่นน้ำกับคาร์บอนเตตราคลอไรด์นะคะ เขาไม่ละลายซึ่งกันและกัน เพราะอะไร เพราะน้ำเนี่ยมีขั้ว แต่คาร์บอนเตตราคลอไรด์ตัวนี้ไม่มีขั้วนะคะ เขาไม่ละลายกัน กลุ่มที่สองค่ะ ทั้งตัวถูกละลายและตัวทำละลายไม่มีขั้วทั้งคู่ เห็นไหมคะ ไม่มีขั้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็ละลายกันได้ เช่นอะไร เช่นพวกเบนซีน คาร์บอนเตตราคลอไรด์ พวกนี้ไม่มีขั้วทั้งคู่เขาละลายกันได้ หรือไอโอดีนกับคาร์บอนเตตราคลอไรด์ พวกนี้ก็ละลายกันได้นะคะ กลุ่มที่สามค่ะ ถ้าตัวถูกละลายก็มีขั้ว ตัวทำละลายก็มีขั้ว อันนี้เขาจะละลายกันได้ เขาจะละลายกันได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเกลือกับน้ำอันนี้ไอออนิกเนาะ หรือเมทานอลกับน้ำนะคะ เอทานอลกับน้ำ เฮกซานอลกับน้ำอะไรพวกนี้ละลายกันได้ นะคะอ่ะแต่ถึงละลายกันได้ ความสามารถในการละลายก็ไม่เท่ากันอีกนะคะ ความสามารถในการละลายเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความมีขั้วของตัวถูกและตัวทำนะคะ พูดง่ายๆคืออ่ะอย่างภาพนี้ยกตัวอย่างภาพนี้ ภาพนี้เป็นการละลายของเฮปเทนค่ะอ่ะ ทุกคนรู้ว่าเฮปเทนคืออะไรคะ คือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนถูกไหมคะ ซี เจ็ด เอช สิบหก นะคะ เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน เพราะฉะนั้นเฮปเทนเนี่ยเขาไม่มีขั้ว ไม่มีขั้ว คราวนี้เรามาดูการละลายของเฮปเทนในน้ำ ในน้ำ อ่ะ การละลายของเฮปเทนในน้ำ เห็นไหมคะ ละลายไหม น้ำมีขั้วใช่ไหมคะ น้ำเนี่ยเขามีขั้ว แต่เฮปเทนเขาไม่มีขั้ว เพราะฉะนั้นเขาละลายกันไหมคะ เขาไม่ละลายกันนะคะ นักศึกษาจะเห็นไหมคะว่ามันแยกชั้นเลย นี่แยกชั้นอยู่ตรงนี้เลย นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรคะ เป็นเฮกเซน เฮปเทนละลายในเฮกเซน เฮกเซนฝั่งนี้ โอเคไหมคะ เฮกเซนเนี่ยเป็นตัวทำละลายที่ไม่มีขั้ว เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเห็นว่ามันละลายกันได้ดี เห็นไหมคะ เราจะไม่เห็นรอยต่อเลยภาพนี้ ภาพนี้นะคะ เราจะไม่เห็นรอยต่อเลยก็คือเขาละลายกันได้ทุกสัดส่วน นะคะอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเฮปเทนละลายใน เอทิลีนไกลคอลละกันอ่ะเอทิลีนไกลคอล อ่ะเอทิลีนไกลคอลมีขั้วไหมคะนักศึกษาเห็น มีขั้วนะคะเอทิลีนไกลคอลก็มีขั้ว เพราะเขามีหมู่ โอ เอช เห็นไหมคะเขามีขั้ว เพราะฉะนั้นเฮปเทนละลายในเอทิลีนไกลคอล ละลายไหม ก็ไม่ละลายนะคะ เราก็จะเห็นรอยต่ออีกแล้วอยู่แถวๆนี้ โอเคไหมคะ นี่คือวิธีการดูการมีขั้วหรือไม่มีขั้วนะคะ ว่าเขาจะละลายกันได้ดีหรือไม่นะคะ ค่ะคราวนี้พอเรารู้กลไกการละลายแล้ว เรามาดูว่าเมื่อไหร่ที่ละลายแล้ว ดูดความร้อน เมื่อไหร่ที่ละลายแล้วคายความร้อนนะคะ จากขั้นตอนการละลายนะคะ ในกลไกการละลายที่เราบอกว่ามีสามขั้นตอนนะคะ จะพบว่าความร้อนของการละลายเนี่ยจะถูกกำหนดด้วยความร้อนในขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเหล่านี้นะคะะเราดูขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ตัวทำละลาย แยกออกจากกัน ตัวทำละลายแยกออกจากกัน เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยสมมติครูให้เป็น เดลต้า เอช เอ แน่นอนเป็นกระบวนการทำลายแรงยึดเหนี่ยว เพราะฉะนั้นเป็นกระบวนการดูดความร้อนสัญลักษณ์เป็นบวก นะคะ ขั้นตอนที่สอง ตัวถูกละลายแยกออกจากกัน ตัวถูกละลายแยกออกจากกันนะคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่สองกำหนดเป็นสัญลักษณ์ delta เอช บี นะคะ แยกออกจากกันแสดงว่าทำลายแรงยึดเหนี่ยวอีกแล้วนะคะกำหนดสัญลักษณ์เป็นบวก ส่วนขั้นที่สามค่ะขั้นที่สามเป็นขั้นที่ตัวถูกละลายและตัวทำละลายเข้าล้อมรอบตัวทำละลายเข้าล้อมรอบตัวถูกละลายเพราะฉะนั้นขั้นที่สามเนี่ยเขาจะเป็นแรงที่เรียกว่ากำหนดให้เป็น delta เอช เอ บี นะคะซึ่ง แรงนี้นะคะซึ่งแรงนี้ เป็นการสร้างแรงยึดเหนี่ยวโอเคไหมคะเพราะว่าเขาเข้าล้อมรอบสร้างแรงยึดเหนี่ยวใหม่เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้จะเป็นกระบวนการคายพลังงานกำหนดให้เป็นสัญลักษณ์ลบนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะในกระบวนการ เกิดสารละลายนะคะความร้อนของสารละลายค่ะสามารถคำนวณได้จาก ความร้อนหรือพลังงานของสามขั้นนี้บวกกัน นะคะซึ่งถ้าเกิดรวมกันแล้วนะคะได้ความร้อนของสารละลายออกมามากกว่าศูนย์พูดง่ายคือมีค่าเป็นบวกนะคะเราจะถือว่าเป็นกระบวนการดูดความร้อนเป็นกระบวนการดูดความร้อนหรือดูดพลังงาน นะคะ แต่ถ้าเกิดความร้อนของการละลายนะคะคำนวณออกมาแล้วบวกลบกันแล้วเป็นค่าลบ เป็นค่าลบนะคะ เราจะถือว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการคายพลังงาน หรือคายความร้อนการละลายนี้เป็นการคายความร้อนนะคะแต่ถ้าเกิดคำนวณออกมาแล้วค่าความร้อนของการละลายนะคะเป็นศูนย์พอดีเป๊ะ นะคะแสดงว่าไม่ดูดความร้อนและไม่คายความร้อนนะคะเราเรียกสารละลายนี้ว่า ideal solution หรือสารละลายอุดมคตินะคะซึ่งเราจะศึกษาในคลิปถัดไป นะคะ คราวนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเวลาเราละลายตัวถูกละลายลงไปในตัวทำละลายสักอันหนึ่งมันอาจจะดูดความร้อนก็ได้อาจจะคายความร้อนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นการละลายประเภทดูดความร้อน ดูดความร้อนหมายความว่าพอเราพอเราเอาสารละลายมาละลายพอเราตัวถูกละลายมาละลายในตัวทำละลายนะคะเกิดการละลายดูดความร้อนนั่นหมายความว่าถ้าเราเอามือไปจับ เราจะรู้สึกอะไรคะ เราจะรู้สึกเย็นถูกไหมคะเพราะว่าการละลายเนี่ย reaction มันดูดความร้อนจากมือเราไปเพราะฉะนั้นเวลาเราไปจับเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเย็น นะคะ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นกระบวนการคายความร้อน อพอเราละลายปุ๊บเราเอามือไปจับเราจะรู้สึกอะไรคะ เราจะรู้สึกร้อนเพราะว่ากระบวนการนี้ไอการละลายมันคายความร้อนให้กับมือเราซึ่งณขณะนี้มือเราคือสิ่งแวดล้อม โอเคนะคะอันนี้เป็นลักษณะการดูว่า ในเชิงปฏิบัติเนาะว่าเขาเป็นการละลายประเภทดูดความร้อนหรือคายความร้อนนะคะ ถามว่าหัวข้อนี้มีประโยชน์อะไรแน่นอนหัวข้อนี้เนี่ยใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะใน ในในชีวิตประจำวันนะคะอ่านักศึกษาอาจจะเห็นพวก hot pack cold pack นะคะก็คือเป็น ถุงทำความร้อนถุงทำความเย็นนะคะพวกนี้สามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องไปอังน้ำร้อนไปแช่ตู้เย็นนะคะก็คือใช้ปฏิกิริยาการละลายนั่นเองอ่ะครูยกตัวอย่างถุงทำความร้อนนะคะถุงทำความร้อนอ่ะถุงทำความร้อนหรือที่เราเรียกว่า instant hot hot pack นะคะอ่ะ ในนั้นในนั้นก็คืออะไรคะ ก็จะ อ่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะก็จะมีแคลเซียมคลอไรด์นะคะแคลเซียมคลอไรด์กับน้ำนะคะเขาจะอยู่คนละ part กันนะคะจากนั้นเวลาใช้งานก็คือแค่หัก part นั้นที่มันแยกเนี่ยคะให้มันผสมกันเพราะฉะนั้นพอมันผสมกันแคลเซียมคลอไรด์เกิดการละลายน้ำนะคะก็จะเกิดการคายความร้อนออกมาเพราะฉะนั้นพอมันผสมกันปุ๊บเราไปจับเราจะรู้สึกร้อนทันทีนะคะะ ในทางตรงกันข้าม ถุงทำความเย็นที่เราเรียกว่า cold pack cold pack นะคะถุงทำความเย็นก็มีสารละลายเช่นกันนะคะแต่เป็นสารละลายอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นแอมโมเนียมไนเตรตนะคะแอมโมเนียมไนเตรตกับน้ำเพราะฉะนั้นเวลาจะใช้งานก็คือหักส่วนที่มันคั่นระหว่างแอมโมเนียมไนเตรตกับน้ำเพื่อให้มันผสมกันพอมันผสมกันเกิดการละลายมันเกิดกระบวนการดูดความร้อนเพราะฉะนั้นแน่นอน เราจะรู้สึกเย็นถูกไหมคะเอาเวลาเอามาพวกนักกีฬาก็ใช้กันเนาะเวลาเอามา ลดบวมลดอะไรพวกนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูแต่ละประเด็นใกล้ตัวนิดนึงอ่ะประเด็นแรกเป็นการละลายแก๊สในของเหลว อ่ะการละลายของแก๊สในของเหลว อ่ะเช่นอะไร เช่นที่ในชีวิตประจำวันที่เรารู้จัก ง่ายใกล้ตัวมากน้ำอัดลมโอเคไหมคะแก๊สในของเหลวคือน้ำอัดลมอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูแก๊สในของเหลวค่ะตัวทำละลายเป็นน้ำอ่ะแน่นอนเขาก็จะมี ความร้อนเดลต้า เอช เอ ตามปกติ นะคะอ่ะแต่ว่าตัวถูกละลายของเรานะคะตัวถูกละลายของเราซึ่งตอนนี้มันเป็นแก๊ส ถามว่าตัวถูกละลายจะต้องแยกออกจากกันอีกไหม ต้องใช้ความร้อนต้องใช้พลังงานในการแยกตัวถูกละลายออกจากกันอีกไหมคะ อ่าถ้าตัวถูกละลายเราเป็นแก๊สเราไม่ต้องใช้แล้วเพราะเขาแยกอยู่แล้วโอเคไหมคะเขาแยกอยู่แล้วนั่นหมายความว่าขั้นที่สองสามารถตัดทิ้งได้เลยในกรณีที่ตัวถูกละลายเราเป็นแก๊สนะคะเพราะฉะนั้นเดลต้า เอช บี ค่ะตัดได้เลยคือเป็นศูนย์ โอเคไหมคะ อ่ะซึ่งเดลต้า เอช บี ค่ะโดยปกติแล้วเขาจะเป็นค่าดูดความร้อนหรือค่าบวกเพราะฉะนั้นพอเราตัดขั้นนี้ออกไปบวกหายไปส่วนหนึ่งเลยนั่นหมายความว่าการละลายของแก๊สในของเหลวนะคะส่วนใหญ่จะเป็นกระบวนการคายความร้อนนะคะ การละลายของแก๊สในของเหลวส่วนใหญ่เป็นกระบวนการคายความร้อนนะคะ ส่วนการละลายของเกลือไอออนิกในน้ำเกลือไอออนิกในน้ำเช่นเอาใกล้ตัวก็ได้เกลือที่เรากินทุกวันก็ได้เกลือแกงโซเดียมคลอไรด์ นะคะอ่ะแน่นอนขั้นที่หนึ่งก็คือตัว ทำละลายแยกออกจากกันโอเคไหมคะตัวทำละลายแยกออกจากกันขั้นที่สองตัวถูกละลายแยกออกจากกันคราวนี้เราต้องมาดูตอนนี้ตัวถูกละลายเราคือเกลือไอออนิก ตัวถูกละลายเราคือเกลือไอออนิกอ่ะอย่างเช่นโซเดียมคลอไรด์ก็จะอยู่ในโครงผลึกเลยเพราะฉะนั้นพลังงานที่ทำลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโครงผลึกเราเรียกว่าเป็นพลังงาน lattice นะคะพลังงาน lattice เมื่อไอออนแยกออกมาแล้วนะคะเมื่อไอออนแยกออกมาแล้วโมเลกุลของตัวทำละลายเข้าล้อมรอบไอออนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในขั้นนี้ เราจะเรียกพลังงานไฮเดรชันในกรณีที่ตัวทำละลายของเราเป็นน้ำ นะคะเพราะฉะนั้นการละลายของเกลือไอออนิกในน้ำนะคะการละลายของเกลือไอออนิกในน้ำค่าความร้อนของการละลายสามารถคำนวณได้จากพลังงาน lattice บวกกับพลังงานไฮเดรชัน นะคะซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วพลังงาน lattice เราเรียนเรื่องโครงผลึกของแข็งมาแล้วพลังงาน lattice เนี่ยมีค่ามาก พูดง่ายๆก็คือต้องดูดความร้อนมากดูดความร้อนมากเพราะฉะนั้นค่ะความหมายคือค่านี้มีค่าสูงมากเป็นบวกสูงมาก เพราะฉะนั้นการละลายของเกลือไอออนิกในน้ำส่วนใหญ่นะคะมักจะเป็น endothermic reaction หรือการละลายประเภทดูดความร้อนนั่นเองนะคะ โอเคเรารู้จักความร้อนของการละลายแล้วต่อไปเราจะไปพิจารณาเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการละลายในคลิปหน้ากันนะคะสวัสดีค่ะ